สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆบ้านทุกๆช่องเลยนะครับผม วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการอนุบาลลูกนกแรกเกิดนะครับผมสำหรับผู้ที่ไม่เคยป้อน หรืออนุบาลลูกนกตั้งแต่แรกเกิดนะครับผมก็ควรจะฝึกหัดกับลูกนกเขาแขกแบบนี้นะครับผมนี่ลูกนกเขาแขก อันนี้อายุวันนี้วันที่2นะครับผมเราก็จะมาทำการป้อนอาหารกันเลยนะครับผม อนุบาลยังไงก็ อันดับแรกเราต้องมีรัง อนุบาลลูกนกก็คือ มันต้องมีฟางรองชั้นล่างนะครับผมแล้วก็ มันก็จะไม่อุ่นมากเพราะว่าฟางเนี่ยมันมีกิ่งก้านที่ใหญ่มันมีช่องว่างอากาศเยอะนะครับผมก็เลยต้องเอา ใบสนเนี่ยมาทับข้างบนอีกทีหนึ่งเพื่อเพิ่มความอบอุ่นให้ลูกนกนะครับผมก็จากนั้นเราก็ต้องเตรียมอุปกรณ์นะครับผมอุปกรณ์ที่เราต้องใช้อนุบาลลูกนกก็คือสลิงนะครับอันนี้สลิงประมาณ3 cc นะครับผม3 cc ขนาดเล็ก ก็ต่อด้วยท่อหดนะครับต่อเพื่อที่ให้ เวลาเราป้อนในตัวมันเล็กมากเราต้องป้อนไม่ให้มันเขยาะและเลอะนกนะครับก็ต้องใช้ท่อหดเสริมให้มันเข้าไปในกระเพาะอาหารมากที่สุดนะครับผม อาหารลูกป้อนนะครับผมอาหารลูกป้อนตัวนี้ชื่อว่า W Y แล้วตัว N หาซื้อได้ตาม Lazada นะครับ ขนาดมินิก็ราคา60กว่าบาทนะครับผม60กว่าบาท พอซื้อมาแล้วก็หาโหลกาแฟหาอะไรมานะครับผมเพื่อที่จะบรรจุเก็บไว้ เพื่อที่ไม่ให้เราต้องแกะเข้าแกะออกแล้วก็ทำให้อากาศมันเข้าบ่อยๆทำให้มันขึ้นราและเสียได้นะครับผม ก็ควรจะถ่ายใส่ภาชนะแบบนี้นะครับผม ก็เราก็จะไปเตรียมการ ผสมอาหารกันเลยนะครับผมสดๆเลยครับผมวันนี้ ก็หลายๆท่านประสบปัญหาเลี้ยงลูกนก ไม่รอดนะครับผมก็นี่ครับ นี่สลิงนี้ ปึ๊บเปิดออก ก็นี่นะครับผมเราก็จะมีช้อนตวงอันนี้ช้อนไม่เท่นะครับผม ช้อนก็มันไม่มีช้อนตวงเล็กนะครับผมก็เลยต้องอันนี้นี่ประมาณแค่นี้แหละนี่ตัวน้อยๆนะครับผม ถ้าไม่มีช้อนชานะครับผมเราก็กะเอา ก็ลูกนกแรกเกิดไม่ต้องป้อนเยอะนะครับป้อนพอให้แค่พอมีเนี่ยประมาณเนี้ยอันนี้ก็ประมาณ ครึ่ง แต่พอเราผสมน้ำไปปุ๊บมันก็จะพอดีนะครับผมพอดีกับลูกนก แล้วก็เอาน้ำนะครับน้ำบรรจุน้ำ ผสมน้ำเข้าไป ที่ น้อยเป็นน้อย ครับนี่ผสมน้ำไปแล้วนะ ทีนี้พอเราใช้งานเสร็จปุ๊บเราก็ ปิด นะครับเนื่องจากอาหารมีความละเอียดมากครับมันทำให้ติดตรงนี้เราก็ต้องทำการเขย่าช่วยนะครับผม เขย่าให้มันเข้ากันนะครับ นี่เขย่าเข้ากันมันก็ลงมาข้างล่างแล้วก็ไล่อากาศที่นึงเพื่อที่เวลาเราป้อนลูกนกอ่ะเรามันอาหารมันจะได้ไม่ อากาศมันจะได้ไม่อยู่ในกระเพาะอาหารครับนี่อันนี้ไม่ต้องไปแช่นานนะครับไม่ต้องมันอืดอะไรพอเราผสมน้ำปุ๊บให้เหลวปุ๊บเราก็สามารถ ป้อนได้แต่ตอนนี้เราก็ต้องไล่อากาศเห็นไหมไล่อากาศไล่อากาศ ไม่ให้อากาศมันเข้าไปในกระเพาะอาหารนกนะครับลูกนก ไล่อากาศเสร็จแล้วเราก็ทำการป้อนนะครับผม การป้อนลูกนกแรกเกิดเนี่ย อันดับแรกเราก็ต้องเราจับปากอ้าไม่ได้นะ ปากมันเล็กมากนะครับเราก็ต้องประคองที่ส่วนหัวของนกอย่างเงี้ย นี่แรกเกิดวันนี้วันที่2ครับวันแรกเขาไม่ควรป้อนอาหารนะครับวันแรกไม่ควรป้อนอาหารเพราะว่าอาหารมันยังมีคงค้างในไข่แดงของนกเนี่ยครับเอาส่วนของเป็นเนี่ยครับดันปากล่างลงไปให้เขาอ้านะครับผม แล้วก็การป้อนลูกนกพยายามอย่ายกลอยอย่างนี้นะครับมันจะแกว่ง ควรให้ขาลูกนกติดกับพื้นไว้นะครับเพื่อป้องกันมันแกว่งนะครับผมคอมันอาจจะเสียคอมันอาจจะหักได้ครับนี่ค่อยๆดันเข้าไป อย่าดันแรงแล้วก็อย่าถ่ายบีบแรงนะครับค่อยๆป้อนปึ๊บ ปึ๊บ ดันเข้าไป ปึ๊บ ควรจะฝึก หัดป้อนเอาพื้นฐานกับประสบการณ์กับลูกนกเขาแขกก่อนก็ได้นะครับสำหรับถ้าใครกลัวป้อนแล้วตายนะครับผม นะครับ ป้อนเสร็จแล้วเราก็ บีบส่วนนั้นออกมา แค่นี้แหละเราป้อนแค่นี้แหละ ก็สมมติปากมันเล็กมากนะปากมันเล็กมากดังนั้นเราก็ทำความสะอาดนะครับเช็ด ทำความสะอาด เช็ดนี่เช็ดไม่เลอะมากครับถ้ามันลึกแต่เราอย่าไปดันลึกมากนะครับ ก็จับดูมีเยอะไหมก็ อาจจะถ้าครัวนกมันหิวน้ำหรืออะไรก็เราก็ป้อนสมมติในกระเพาะอาหารนกมีอาหารน้อยอะไรเงี้ย เราก็เอาไอ้เนี่ยส่วนที่เหลือของตัวเนี้ยผสมน้ำแล้วก็ป้อนมันอีกรอบก็ได้ ป้อนเอาดูดน้ำเข้านะครับดูดน้ำ เนี่ยดูดน้ำเข้าไปมันก็จะมีเศษอาหารที่ตกค้างเมื่อกี้เข้าไปด้วยกับผสมกับน้ำนะครับผม เนี่ยได้แล้วนะครับผมเขย่ามาเมื่อกี้ก็ได้เราก็ไล่อากาศมาเดิมนะครับไล่อากาศมาเดิม ไล่อากาศ ก็ทำเหมือนเดิมเวลาเราป้อนเราก็ ต้องตัวประมาณ5วันนะครับถึงจะจับปากอ้าได้ตอนนี้ปากมันเล็กมากนะนี่ครับเอาส่วนนี้ดันปากล่างลง พอดันปากล่างลงปุ๊บก็แหย่ลงไป อันนี้ ดันเบาๆนะครับผมไม่ว่าจะดันชุดสลิงก็ตามก็ดันเบาๆเหมือนกัน เห็นไหมเวลาเรา เบาเกิน อากาศดีนะผมอากาศดีช่วงนี้ เพียวก่อน เพียวก่อนดื่ม นี่มีทั้งน้ำมีทั้งอาหารแล้วทีนี้ ก็เราก็จะทำการอนุบาลต่อใน ไฟอ่อนๆนะครับผมใช้ไฟ60วัตต์ในการอนุบาลนะครับ ไม่ควรใช้ผ้าห่มห่มนะ มันจะรับความร้อนจากผ้าห่มแล้วก็ส่งต่อไปยังลูกนกอีกทีนะผม ไม่ควรเอาผ้าเอาอะไรไปห่มถ้าเรามีไฟแล้วไม่ต้องเอาผ้าอะไรไปห่มทั้งนั้น บางคนกลัวมัน หนาวกลัวมันร้อนไปนะครับผมเนี่ย เขาแขกถ้ามันเกิดมาจริงๆไม่อยากจำนวนประชากรนกเขาแขกหรอกเพราะว่า นกเขาแขกตอนนี้เยอะนะเยอะมากนะครับผม ก็เพาะที่เพาะอยู่ก็อยู่ในกรงรวมใหญ่ก็มีจำนวนเยอะพอสมควรแล้วนะครับผม แต่คือถ้าไอ้พวกที่เราใช้ ในการฟักนกเขาใหญ่แล้วบังเอิญมันมีเชื้อมัน ติดมาผมเวลามันรอดมาผมก็เลี้ยงอนุบาลเหมือนกันนะครับผม นี่เราก็จะไปอนุบาลต่อในเวลาไม่ว่าจะเป็นเวลากลางวันหรือกลางคืนนะมันจะมี เราก็ต้องใช้ไฟให้ความอบอุ่นถ้าส่วนมาก ตอนขนยังไม่เยอะอย่างนี้เราเอาให้ใช้ไฟ60วัตต์นะให้ความอบอุ่นไปก่อนนะครับผม นี่นะครับในการอนุบาลลูกนกนะครับ เราก็จะใช้ไฟ 60วัตต์นะครับ หลอดไส้นะครับผม60วัตต์แล้วก็ระยะห่างก็ประมาณ10เซนติเมตรนะครับเพื่อไม่ให้มันร้อนจนเกินไปนะครับผม ในการอนุบาลลูกนกนะครับ อันนี้ก็ส่วนชุดเขาใหญ่ๆชุดพี่ๆเขานะครับผม ก็เริ่มโตขึ้นแล้วนะครับผม ครับผมสวัสดีครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผมที่เข้ามารับชมและติดตามและเป็นกำลังใจให้น้องเอ็มนะครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย